มามามาครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับ นี่คือบักพริกกับหัวสิงไคเด้อครับ มักเผ็ดใส่หลายๆ เด้อครับ บักพริกมักบ่เผ็ดใส่สองหน่วยก็พอเลยครับพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงครับพี่น้อง ให้มันตำง่ายๆ เนาะ ตำเลยครับพี่น้อง มานี่ ตำให้มันละเอียดแหน่หน่อยครับ เอาหยาบๆ ก็พอเนาะ แล้วแต่ผู้มักครับ ตำแหลกๆ ก็ได้ หยาบๆ ก็ได้ บ่ผิด อันนี้น้องเปียมักแหลกๆ แหน่หน่อยครับ ส่ำนี่พอครับพี่น้อง บักพริกบ้านเฮาเด้ครับ นี่เก็บเอาเอง พริกปลูกนี่ยังแซ่บพี่น้อง บ่แดงเนาะ ใส่พริกแห้งนี่ยังแซ่บปกติ นี่เครื่องแกงของเฮาพี่น้อง มีบักพริกกับตะไคร้ตำเรียบร้อย ไก่บ้านสับเรียบร้อยครับ หน่อไม้ส้มครับผม ผักอีตู่ ไปแกงเลยพี่น้อง บาดนี้ ค้างหม้อ ติดเตาแก๊สพี่น้อง ใส่น้ำออเจาะ เดี๋ยวเฮาสิคั่วไก่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตักเครื่องแกงของเฮาใส่พี่น้องบัด ยังหม่องอาจสิเฮ็ดบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าน้องเปรมเฮ็ดจั่งซี้ครับ คั่วเครื่องแกงหอมๆ ก่อนครับ ลงนี่ เออ อู้ย หอมพี่น้อง หอม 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 ใส่ไก่ลงไปพี่น้องบาดนี้ เดี๋ยวน้องเปรมสิคั่วไก่ซะก่อนเด้อพี่น้อง สูตรน้องเปรม ตำนิ่งๆ ฮ้อน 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 พี่น้อง ฮ้อน
ไม่ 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 ไม่
พี่น้อง เดี๋ยวว่าไก่ใกล้สิสุก เฮายังเติมน้ำอีกนิดนึง เอาพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ ไก่เริ่มสิสุกแล้วเห็นบ่ เฮาเติมน้ำ พอท่วมไก่ก็พอพี่น้อง แล้วแต่คนมักเด้อพี่น้อง มักน้ำหน่อยน้ำหลาย แต่ว่าน้องเปรมบ่มักน้ำหลายปานใดครับ มันจั่งเข้มข้น เติมน้ำลงไปแล้วรอน้ำเดือดพี่น้อง เดี๋ยวเราเอาหน่อไม้ส้มลงแล้วก็ปรุงรสครับ เอา น้ำเดือดแล้วพี่น้อง แต่ว่าน้องเปรมสิผ่อนไฟลงคราวหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวให้ไก่มันสิเปื่อยๆ นิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ ไก่สิเปื่อยแล้วพี่น้อง เอาหน่อไม้ส้มใส่ครับบาดนี้ นี่ เทใส่เลย เทใส่แล้วเดี๋ยวคนๆ ก่อนพี่น้องบาดนี้ เดี๋ยวให้ปรุงรสครับ ปรุงเลย ใส่น้ำปลานิดนึงครับพี่น้อง อย่าฟ้าวใส่หลายเลยครับน้ำปลา ผงชูรสครับ ผงชูรสจัก 3 ช้อนยังแซ่บ คันซั้นมันสิเค็ม เดี๋ยวคนก่อนพี่น้องบาดนี้ สูตรน้องเปรมนี่สิบ่ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ มันเหม็น การเป็นพ่อครัวที่ดีพี่น้อง เฮ็ดแล้วเฮ็ดปุ๊บต้องล้างปั๊บพี่น้อง อย่าแช่อย่าค้างอย่าคาไว้ มันสิเน่า ซิมเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย พอดีพี่น้อง พอดี บ่ต้องใส่หยัง เรียบร้อยพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ผักอีตู่ ปิดแก๊สเลยครับ มันจั่งสิหอม พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง แกงไก่หน่อไม้ส้มแซ่บๆ เอา ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเปรมเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ